สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 40 youngfit 40 ก็ฟิตได้นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกความจริงก่อนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเรื่องของโครงสร้างก็รูปร่างนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากกรรมพันธุ์ของเราเนี่ยแหละค่ะ บางคนนะท้องแบนราบเลยนะคะ แต่ว่าก็มีต้นขาแล้วก็สะโพกที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ในขณะที่บางคนแขนขาเล็กนะคะ แต่หน้าท้องมีพุงขึ้นง่ายมากเลยค่ะ คือนอกจากเรื่องของโครงสร้างแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการกระจายตัวของไขมันที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ยกตัวอย่างกันเองแล้วกันนะคะเขื่อนก็เป็นคนที่มีต้นขาแล้วก็สะโพกที่เล็กนะคะ แต่เวลาอ้วนนะคะ ไขมันจะไปสะสมที่บริเวณหน้าท้องหรือว่าพุงเลยนะคะ แถมสะโพกเล็กแล้วก็ทำให้เอวดูใหญ่เข้าไปอีกนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ได้อ้วนไปลงที่ต้นขาหรือว่าสะโพกนะคะ กินอะไรก็สะโพกก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่เลยค่ะ ดังนั้นปัญหาสัดส่วนของแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะสิ่งเหล่านี้ก็คือความจริงนะคะ ที่ทุกคนควรรู้นะคะ ดังนั้นทุกคนอย่าไปนอยนะคะ เวลาที่เราไปเห็นคนในโซเชียลมีเดียนะคะที่มีรูปร่างผอมบางนะคะ อันนี้ก็คือจะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของแต่ละคนค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีลดพุงลดหน้าท้องที่ง่ายที่สุดนะคะ ให้เหมาะสมกับรูปร่างและก็โครงสร้างของตัวเองนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะงั้นฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์นะคะ ที่สำคัญฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนย้ำกันอีกทีนะคะว่าไม่มีใครเกิดมาแล้ว perfect นะคะ ก็คืออาจจะมีคนที่ perfect จริงๆนะคะ ก็คือขายาวแขนยาวนะคะ เอวเล็กสะโพกกลมมนนะคะหน้าท้องแบนราบนะคะ แต่ก็เป็นส่วนน้อยจริงๆค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมีวิธีลดพุงลดหน้าท้องที่วัยเรานะคะ 35 up หรือว่า 40 บวกนะคะ สามารถทำได้ง่าย ๆ มากเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ อยากให้ทุกคนเปลี่ยนชุดความคิดใหม่ก่อนนะคะว่าการลดไขมันนะคะ กับการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็การบริหารหน้าท้องเป็นคนละเรื่องกันค่ะสำหรับท่าการออกกำลังกายแบบที่เล่นหน้าท้องนะคะ จะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับหน้าท้องนะคะ หรือบริเวณแกนกลางลำตัวหรือที่เราเรียกว่า core muscle นั่นเองค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่สำคัญมาก ๆ ของการบริหารแกนกลางลำตัวนะคะ จะทำให้เราสามารถออกกำลังกายในท่าอื่น ๆ ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เช่นสมมุติเรากำลังเล่นท่า sit up หรือท่า crunch นะคะ ถ้าเรามีหน้าท้องที่แข็งแรงนะคะ เราก็จะใช้แรงจากบริเวณหน้าท้องนะคะ ไม่ได้ใช้แรงจากบริเวณทางด้านหลัง หรือบริเวณ hip flexor หรือบริเวณข้อต่อสะโพกนะคะ จะทำให้ปวดหลังน้อยลง แล้วก็โดนหน้าท้องได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเรื่องออกกำลังกายท่าบริหารหน้าท้อง แล้วก็มาถึงเรื่องกินนะคะ เรื่องกินทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะ ว่าเราควรกินอาหารที่มีโปรตีนไขมันต่ำนะคะ กินไขมันดีเยอะๆนะคะ แล้วก็กินพืชผักใบเขียว ส่วน carb กินได้นะคะ แนะนำให้กิน carb เชิงซ้อนหรือว่า carb ไม่ขัดสีนะคะสองสิ่งเนี่ย เรื่องการกินและการออกกำลังกายบริหารหน้าท้องนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันถึงเรื่องนี้กันค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่เป็นวิธีการลดพุงที่ง่ายนะคะ ประหยัดแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนั่นก็คือ
การเดินนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิดค่ะ เรื่องของการเดินนี่ค่ะ ที่จะทำให้เราลดพุงลดหน้าท้องได้ดีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เวลาสมมติเราไปเที่ยวนะคะ อย่างตัวเองนะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะ ก็จะไม่ค่อยใช้รถนะคะ จะใช้วิธีการเดินนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแอนจะเป็นคนที่กินเต็มที่มากๆเลยนะคะ กินทั้งของคาวของหวานนะคะ list ร้านอาหารที่ต้องกินนะคะ ก็คือจะมีเพียบเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะ เวลาเรากลับจากทริปเที่ยวนะคะ น้ำหนักก็จะไม่ขึ้นเลยนะคะ พุงก็จะไม่ยืดอีกด้วยค่ะอีกตัวอย่างเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ คนญี่ปุ่นเองนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ กินแป้งเก่งมากนะคะ กินข้าวซูชิ กินราเมงได้หลายถ้วยมากๆเลยค่ะหรือคนเกาหลีเองนะคะ อันยองอาเซโย ก็คือเป็นผู้หญิงนะคะ จะกินรามยอนได้เยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเพราะอะไรอะคะ เพราะว่าประเทศเขานะคะ เดินเยอะกันมากๆเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเขากินเยอะนะคะ แต่เขาก็เดินเยอะเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นนะคะว่าคนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นนะคะ ถึงแม้จะมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีพุงค่ะ ดังนั้นวิธีที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ วิธีลดพุงลดหน้าท้องที่ง่ายที่สุดมากก็คือการเดินค่ะสำหรับการเดินในแต่ละวันนะคะ แนะนำให้เดินวันละ 45-60 นาทีค่ะ เดินในสวนสาธารณะก็ได้นะคะ หรือว่าเดินบนลู่วิ่ง หรือว่าเดินในบ้านก็ได้ค่ะ เดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ค่ะ นอกจากเรื่องการเพิ่มกิจกรรมทางกายแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ในการลดพุงลดหน้าท้องนั่นก็คือ
การนอนนั่นเองค่ะ
วันนี้คือง่ายมากเลยนะคะ มีแต่การนอนแล้วก็การเดินค่ะ การนอนนะคะถือเป็นกิจกรรมที่เป็นการลดไขมันที่ง่ายมากที่สุดเลยค่ะทุกคน การนอนให้เพียงพอแล้วก็หลับให้ลึกอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง จะเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในปริมาณที่มากขึ้นค่ะ ไขมันจะถูกเผามากกว่าการที่เรานอนน้อย การนอนดึกแล้วก็การนอนแบบไม่มีคุณภาพ ส่งผลให้โกรทฮอร์โมนไม่สามารถหลั่งออกมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ค่ะ ดังนั้นความชราก็จะตามมา ความแก่ง่ายนะคะ เหนื่อยง่าย ความเสื่อมสมรรถภาพ ที่สำคัญก็คือลดน้ำหนักก็ไม่ลงสักทีค่ะ หลายคนออกกำลังกายหนักมากนะคะ กินก็ดีนะคะ แต่ว่าลดน้ำหนักไม่ลงเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าคุณนอนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ทำให้แฟตไม่ลดลงค่ะ ลองสังเกตตัวเองง่ายๆนะคะ เวลาที่คุณนอนดึกนะคะ คุณก็จะหิวดึกนะคะ แล้วก็ในวันต่อมานะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าหิวง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากของหวานมากขึ้นค่ะแต่มาถึงตรงนี้เข้าใจนะคะ เพราะว่าเมื่อเราอายุ 35 บวกหรือว่า 40 บวกขึ้นไปนะคะ ระดับฮอร์โมนของเรานะคะ โดยเฉพาะเมลาโทนินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนนะคะ ที่ทำให้เรานอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็มีการทำงานที่แย่ลงนะคะ ดังนั้นแนะนำแบบนี้นะคะ ให้งดใช้โทรศัพท์นะคะ ก่อนนอนประมาณ 30 นาทีค่ะ ลดการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นไปเลยนะคะ หลังทุ่มหนึ่งก็คือไม่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วค่ะ เพราะว่าแสงสีฟ้าต่างๆนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ถูกกระตุ้นให้ทำงานตลอดเวลาค่ะ แล้วก็คือหลัง6โมงเย็นนะคะ ก็ไม่ทานอาหารแล้วนะคะ พอเมื่อร่างกายไม่ได้ย่อยอาหารนะคะ ก็จะนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากให้ทุกคนออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นจริงๆนะคะ อย่างส่วนตัวเองนะคะ ถ้าไม่ได้เวทนะคะ วันไหนก็จะนอนไม่ค่อยหลับอันนี้เข้าใจเลยค่ะ เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการลดพุงลดหน้าท้องอย่างง่ายที่สุดนะคะ นอกจากเรื่องกินเรื่องการออกกำลังกายแล้วนะคะ เรื่องการเดินและการนอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ